สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดหวานฉ่ำที่เซี่ยงไฮ้เมืองจีนครับพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าไปผ่อนคลายนะครับ ไปเที่ยวซั่นพี่น้องนะครับ ล่าสุดนี่ได้พ้อในส่วนของบอสลูกแก้วพร้อมนะครับ ไปเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะ นัดกันหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ FC เนี่ยยิ้มไม่หุบนะครับ แล้วก็แห่ชื่นชมเนี่ยเยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เหมาะสมกันแท้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าพรหมลิขิต ป๊าด เท่าที่เบิ่งข้อความนี่แห่ชื่นชมว่าบอสลูกแก้วเนี่ยเหมาะสมกับบอสบิ๊กสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าบ่ได้นัดหมายกันจริงเนี่ยไปพ้อกันโดยบังเอิญเนี่ยแสดงว่าเป็นพรหมลิขิตแท้ๆซั่นพี่น้องนะครับ FC ก็บอกแบบสั้นนะครับ ในส่วนของฝั่งของบอสบิ๊กครับ แต่ว่าก็มี FC อีกฝั่งหนึ่งครับ เพิ่นอาจสิอิจฉาหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะร้อนใจหลังเห็นภาพคู่กับบอสลูกแก้วหรือไม่นะครับ เห็นมีความสุขก็อาจสิแบบร้อนใจหรือเปล่านะครับ ล่าสุดนะครับ FC อีกฝั่งหนึ่งบอกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าว่างๆ ไปเที่ยวจีนตั้ง 3 วันแน่ แต่ไม่ไปหาลูก ไหนบอกรักลูกเป็นห่วงลูกคิดถึงลูกไง ป๊าด แฮชแท็กรักลูกแบบใดวะ ป๊าด FC อีกฝั่งหนึ่งก็โพสต์มาแบบซี่กับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็งงนะครับ ว่าโอ้ย เขาไปเที่ยว ไปดีลงาน ไปเบิ่งงานหรือเปล่านะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้ย เห็นคนมีความสุข ก็ไปแซะเขาเนาะนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ้าว มันติดเสาร์อาทิตย์ ไปหาอยู่แล้ว อันนี้มันวันจันทร์ เด็กๆเขาไปโรงเรียนหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ก็ให้เขาไปแน่นะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเขาไปก็หาว่าเขาเนี่ยไปหาลูก เอาลูกมาเฮ็ดคอนเทนต์ พอเขาไปเมืองจีนก็บอกว่าบ่ห่วงลูกติ โอ้ย ป๊าด FC ท่านนี้ก็สวนกลับแบบซี่ครับ นั่นแหละครับ หลังจากในส่วนของ FC เพิ่นคอมเมนต์มาแบบซี่ เพจยายแบมแบมนะครับ เพิ่นก็เอาแคปชั่นมาลงไว้กับพี่น้องนะครับ FC เข้าไปฟาดกับเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอก โอ้ย อิจฉาตาร้อนเนาะ เห็นคนอื่นเขามีความสุข เห็นเขามีคู่กันเหมาะสมกันนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนเหมาะสมกัน พากันเฮ็ดพากันสร้าง มีแต่รวยกับรวยเด้อ ป๊าด ทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่บอสบิ๊กไปจีนคราวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปเนี่ย เยอะแยะมากมายในส่วนของคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปฝาก FC ให้กรี๊ดกร๊าดหวานฉ่ำนะครับ แล้วก็รูปคู่กับบอสลูกแก้วด้วยครับพี่น้องนะครับ โอ้ย หวานคักหวานแน่ครับ เอ้า หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ